สวัสดีค่ะ วันนี้ปองก็จะมา พาเพื่อนๆทุกคนมาดูบรรยากาศ การหาเห็ดในป่าที่ฝรั่งเศสนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะแตกต่างจากป่าประเทศไทยไหมคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ วันนี้ปองก็มาคนเดียวนะคะ ชวนเพื่อนก็ไม่มีใครมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามากันหลายรอบประมาณ 3-4 รอบแล้วก็ ไม่ได้เห็ดสักทีวันนี้ก็เลยชวนใครก็ไม่มีใครมานะคะ ปกติปองก็จะมาหาเห็ดกับพ่อแฟนแต่ว่า ปีนี้พ่อแฟนไม่อยู่นะคะ ก็เลยไม่มีใครพามา ก็เลยต้องฉายเดี่ยวนะคะ ก็บรรยากาศก็รู้สึก วังเวงนิดหน่อยนะคะ ก็กลัวนะคะ นี่สงสัยจะเป็นห้อยกวางจ้ะ อู้ยมิดอิ่มซิมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง นี่บรรยากาศในป่าจ้ะ เงียบขนาด ของมาคนเดียว โอ้ก็สิบ่ได้กินดอกเนาะเห็ดปีนี้ พี่น้องเห็ดถั่วกำลังออกจ้ะ น่ะ เห็ดถั่วจ้า เห็ดปักถั่ว
เคล็ดลับล้างเห็ดง่ายๆจ้ะ เอาใส่เกลือแล้วก็แช่น้ำไว้จักหน่อยแล้วค่อยมาล้างเด้อจ้ะ แช่น้ำทิ้งไว้จัก 10 ถึง 20 นาทีเด้อจ้ะ ให้ ขี้เหงื่อให้ขี้ดินมันหล่นออก เราก็ค่อยบ่ต้องล้างยากจ้ะ
ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้กินได้ได้จ้ะ
ล้างเสร็จแล้วก็ห่ออลูมิเนียมเข้าตู้อบเลยจ้ะ ใช้ไฟ180องศาอบจัก 10 ถึง 20 นาทีเด้อจ้ะ แต่ว่าคันเป็นบ้านเราก็เอาหมกใส่ใบตอง คือสิหอมนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีเตาถ่าน ก็เลยต้องใช้เตาอบแทนนะจ๊ะ แล้วก็อบบักพริก อบหัวหอม อบกระเทียมนะจ๊ะ เอาไว้ตำใส่นำกัน
พริก หัวหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน จักหน่อย เจอ เห็ด เห็ด ใส่ลงไปเลย ต้น ตำจ้ะ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าไหม อันนี้ไม่ได้ขายนะจ๊ะ น้ำปลาร้าไหมจ้ะ เลยนัวๆ เค็มซะเนาะ ซิม ซิม แซ่บหลาย นัวบ่เผ็ด ใส่บักพริกผงหน่อยนึงแต่มันบ่เผ็ดปานใด ใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า คุยนำฉันคุยคำใหญ่ๆคุยคำใหญ่ๆนะ ผักกับก็บ่แม่นมีแต่ผักหอมป้อม แซ่บคักจ้ะ แซ่บคือจั่งแจ่วเห็ดปวกหรือว่าเห็ด แซ่บคือจั่งแจ่วเห็ดปวกหรือว่าเห็ดอันตะไคร้บ้านเราเลยเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ โดยเฉพาะสงสัยเป็นนำใส่ปลาแดกค่ะ ปลาแดกอ้ายไม้นัวนัว บ่ได้มาขายปลาแดกเด้อจ้ะ ซื้อมากินนี่นะจ้ะ แต่ว่าแซ่บอีหลีปลาแดกนี่ บ่ผิดหวัง เฮ็ดหยังก็แซ่บค่ะ บ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ แซ่บคักปลาแดกอ้ายไม้ มื้อนี้ปองก็ขอตัวลาไปกินซุปเห็ดต่อก่อนเด้อจ้ะ โอ้ บ่แม่น แจ่วเห็ดก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปต่อไปก็สิพาไปเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะจ้ะ หาเห็ดออกแล้วอีกจัก 2-3 มื้อก็สิไปเบิ่งอีกนะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปกินซุปเห็ดก่อน แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บ ปลาแดก